การจัดกิจกรรมการเรียนรู้เชิงปฏิบัติการจำลองสถานการณ์และการทำงานกลุ่มของโครงการ สาม การประยุกต์ใช้วิธีการเรียนรู้แบบบูรณาการนะคะการเรียนรู้ระหว่างวิชาต่างๆและสี่การประเมินผลแบบต่อเนื่องการประเมินแบบหลายมิติการมีส่วนร่วมของชุมชนและผู้ปกครองนะคะสรุปรูปแบบการจัดการเรียนรู้ที่พัฒนาขึ้นมานี้สามารถแก้ไขปัญหาการจัดการเรียนรู้ประเพณีแซนโดนตาได้โดยการนำเสนอการเรียนรู้ที่มีความหลากหลายและน่าสนใจเพิ่มจากการมีส่วนร่วมของนักเรียนและเชื่อมโยงเนื้อหานี้ให้มีความสัมพันธ์กับรายวิชาต่างๆและชีวิตประจำวันนอกจากนี้การประเมินผลที่มีประสิทธิภาพอย่างช่วยให้ครูสามารถปรับปรุงการสอนตามความเหมาะสมทำให้การเรียนรู้มีประสิทธิภาพและสามารถส่งเสริมการรักษาวัฒนธรรมท้องถิ่นท้องถิ่นได้อย่างยั่งยืน ค่ะ ท่านประธานอย่ายิ้มสิคะ ค่ะความเหมาะสม
อธิบายตั้งแต่จบ ระยะมาแล้วเนี่ย
ค่ะความเหมาะสมของรูปแบบการจัดการเรียนรู้ประเพณีแซนโดนตานะคะก็จะเป็นการประเมินนะคะก็จะมีหลักการวัตถุประสงค์เนื้อหาการจัดกิจกรรมการเรียนรู้นะคะการวัดผลประเมินผลนะคะท่านจะเห็นได้ว่าในด้านกิจกรรมการเรียนรู้นี้นะคะก็จะมีมากที่สุดนั่นเองนะคะก็จะเริ่มมีการพัฒนาขึ้นมาโดยรูปแบบการเรียนรู้ที่เราได้เห็นถึงปัญหาและก็ได้นำไป ปรับปรุงแก้ไขให้เป็นรูปแบบขั้นตอนขึ้นมานะคะแล้วก็ให้มีกิจกรรมต่างๆเข้ามาก็ปรากฏว่าในด้านกิจกรรมการเรียนรู้ของเด็กที่มาเรียนวัฒนธรรมท้องถิ่นประเพณีแสนโดนตานี้ก็มีความรู้ความเข้าใจอย่างที่เห็นได้ชัดนะคะจากตารางเนี่ยทำให้เราได้พบการประเมินความเหมาะสมของรูปแบบการจัดการเรียนรู้ประเพณีแซนโดนตาของโรงเรียนนี้แห่งนี้เนี่ยนะคะได้มีภาพรวมอยู่ในระดับที่ดีมากนะคะแล้วก็ ในด้านเฉลี่ยมากที่สุดนี่ก็คือกิจกรรมการเรียนรู้นั่นเองนะคะผลวิจัยในระยะที่สามนะคะ ผลวิจัยในระยะที่สามนะคะคือผลการทดลองใช้รูปแบบการจัดการเรียนรู้ประเพณีแซนโดนตานะคะได้สร้างขึ้นกับกลุ่มเป้าหมายคือนักเรียนระดับประถมศึกษาปีที่ห้าของโรงเรียนบ้านดงมันตำบลโคอำเภอเมืองสุรินทร์จังหวัดสุรินทร์จำนวนยี่สิบสามคนเลือกแบบเจาะจงนะคะในตารางที่สองแสดงให้เห็นว่าค่าเฉลี่ยการทดสอบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนนะคะหลังเรียนของนักเรียนในกลุ่มเป้าหมายตามรูปแบบการจัดการเรียนรู้ประเพณีแซนโดนตาเนี่ยนะคะ สูงกว่านะคะก่อนเรียนโดยมีนัยสำคัญนะคะ ด้านความพึงพอใจแล้วก็ด้านผู้สอนและวิทยาการนะคะเราก็จะเห็นว่าต่างๆนี้ก็จะมีการปรับขึ้นมาจากการทดลองใช้แล้วก็ได้เห็นการพัฒนาการของความรู้ความเข้าใจนะคะดังนั้นผลการประเมินความพึงพอใจของนักเรียนกลุ่มเป้าหมายต่อรูปแบบของการจัดการเรียนรู้ประเพณีแซนโดนตานี้พบว่าโดยภาพรวมอยู่ในระดับความพึงพอใจของนักเรียนกลุ่มเป้าหมายต่อรูปแบบการจัดการเรียนรู้ประเพณีแซนโดนตาเนี่ยนะคะของโรงเรียนแห่งนี้อยู่ในระดับดีมากนะคะด้านผู้สอนและวิทยากรพบว่าอยู่ในภาพรวมอยู่ในระดับที่ดีมากในด้านความรู้ความเข้าใจประเพณีแซนโดนตาเนี่ยพบว่าภาพรวมมีค่าเฉลี่ยอยู่ในในในระดับที่ดีมากนั่นเองนะคะและก็ในด้านการนำความรู้เอาไปใช้เพราะว่าอยู่ในระดับที่ดีมากอยู่ในระดับที่ดีมากนะคะ ผลการวิจัยในระยะที่สี่นะคะก็จะเป็นการทดลองใช้รูปแบบการจัดการเรียนรู้ประเพณีแซนโดนตา คำนี้ถูกหรือเปล่าเนาะอ่าค่ะของกลุ่มชาติพันธุ์ชาวไทยเชื้อสายเขมรนะเพื่อส่งเสริมวัฒนธรรมท้องถิ่นของนักเรียนโรงเรียนบ้านดงมันนะคะจังหวัดสุรินทร์นะคะจำนวนสิบคนเพื่อศึกษาผลลัพธ์ของการทดลองใช้รูปแบบการจัดการเรียนรู้ประเพณีแซนโดนตานะคะสามด้านไม่ว่าจะเป็นด้านประสิทธิผลประสิทธิภาพและผลกระทบนะคะ นะคะแล้วก็อภิปรายผล